คนจะซื้อทุกอย่างที่คุณขายแค่คุณเข้าใจเรื่องนี้เรื่องเดียว เราอะอยู่ในยุคที่มิตรเยอะมากๆ จะซื้ออะไรเนี่ยคนเขาก็กลัว กลัวว่าจะโดนหลอก กลัวจะได้ของไม่ตรงปก ดังนั้นเนี่ยการมีตัวตนบนโลกออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้ เพราะคนเนี่ยจะซื้อสินค้าของคุณ ก็เพราะเขาเชื่อในตัวคุณก่อน ถ้าคุณสามารถสร้างความเชื่อมั่น สร้างความไว้ใจนะคะ แล้วก็ใกล้ชิดกับลูกค้าเนี่ยสินค้าอะไรที่ก็ตามที่คุณเอาไปแนะนำหรือขายเนี่ยเขาจะสนใจทันที เพราะเขารู้สึกว่าได้รับการดูแลจากคนที่เขาเชื่อใจ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มันไม่ใช่แค่การโพสต์ขายของนะ แต่มันคือการแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ บอกเล่าเรื่องราวของคุณ การให้คุณค่า การช่วยเหลือคนที่เขาเข้ามาติดตามคุณในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เมื่อคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยคุณจะกลายเป็นแหล่งที่ผู้คนมองหา ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไร คนก็จะรู้สึกอุ๊ยสนใจ อยากจะแย่งกันซื้อ เพราะเขาไม่ได้ซื้อแค่สินค้า แต่เขาซื้อความเชื่อและความมั่นใจที่เขามีจากตัวคุณค่ะ